หลังจากเข้าพรรษา 2568 หมอปลายเตือนแรง 5 วันเกิดนี้ เตรียมรับมือให้ดี สิ่งนี้จะเกิดขึ้นกับท่านอย่างแน่นอน สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน มินยู channel วันนี้มีเรื่องราวดีๆ มาเล่าให้กับท่านผู้ฟัง ได้รับฟังกันเหมือนอีกเช่นเคยค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นการเปิดทรัพย์รับโชคตลอดปีตลอดไป และถ้าหากท่านใดอยากให้เกิดขึ้นจริงในชีวิตของท่าน จงน้อมรับเอาไว้ โดยการฟังคลิปนี้ให้จบ แล้วให้ตัวของท่านนั้น พิมพ์คำว่าสาธุ แล้วเขียนคำว่า ข้าพเจ้าอยู่ในคลื่นแห่งพลังบุญ และพลังงานแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย ลงในใต้คอมเมนต์คลิปนี้และกดแชร์คลิปวิดีโอนี้ออกไป เพื่อให้สาธารณชนได้รับฟัง เพื่อเป็นการปลดปล่อยเจ้ากรรมนายเวรที่อยู่ในตัวของท่านนั้น ออกไปให้หมด ที่มันคอยฉุดรั้งชีวิตของท่านเอาไว้ ไม่ให้ร่ำรวยกับเขาเสียที แล้วสิ่งที่ท่านปรารถนาจะเกิดขึ้นจริงภายใน 3 วัน 7 วันข้างหน้า สำหรับวันนี้นั้นแม่นจนตกตะลึงหมอปลายพลายกระซิบ นิมิตเห็นหลังจากวันเข้าพรรษา 2568 นี้ วันเกิดต่อไปนี้ท่านคือผู้ที่มีบุญ เทวดาจะให้โชคค่ะ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ตกตะลึง 5 วันเกิดต่อไปนี้ หมอปลายพลายกระซิบได้ทำนายทายทักว่า แม่นอย่างกับตาเห็น ว่าหลังจากวันเข้าพรรษา ปี 2568 ที่จะมาถึงนี้ เทวดาจะให้โชคลาภลอยครั้งยิ่งใหญ่ สิ่งดีจะเกิดขึ้นกับตัวของท่าน คนที่มีบุญบารมีจะไม่เลื่อนผ่านคลิปนี้นะคะ และจงตั้งใจฟังให้จบเพราะเหล่าเทพเทวดาชี้ทางประทานพรอันศักดิ์สิทธิ์ให้แก่คนที่เกิดใน 5 วันดังต่อไปนี้ค่ะ เนื่องในโอกาสวันเข้าพรรษาประเพณีไทยอันเป็นวันสำคัญที่เปี่ยมไปด้วยความรักความอบอุ่นและสายใยแห่งครอบครัว ข้าพเจ้าขอกราบอาราธนาคุณพระรัตนตรัยตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกโปรดดลบันดาลปกปักรักษาและครอบครัวให้ประสบผลสำเร็จความสุขความเจริญและความสำเร็จในชีวิตทุกประการขอให้มีโชคมีลาภเงินไหลนองทองไหลมาขอให้วิบากกรรมทางด้านการเงินจงหมดไป และขอให้ความร่ำรวยจงเข้ามาทดแทน ขอให้หลังจากวันเข้าพรรษาที่เต็มไปด้วยโอกาสดีๆ คนดีๆ และความสำเร็จอันยั่งยืน ขอให้ทุกอุปสรรคกลายเป็นบทเรียนอันมีค่า ขอให้ทุกความเหน็ดเหนื่อยที่ผ่านมา กลายเป็นแรงผลักดันที่พาท่านไปถึงเป้าหมายที่ตั้งใจไว้ค่ะ นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอนนะคะ ที่ท่านจะได้เลื่อนผ่านมาเห็นคลิปนี้ แต่เป็นเพราะโชคชะตาและวาสนาของคนที่เกิด 5 วันนี้แท้ๆ ที่จะได้หลุดพ้นจากความทุกข์ยากทั้งหลายทั้งปวงค่ะ 5 วันเกิดดวงมหาเฮง ดวงมหารวย ดวงมหาโภคทรัพย์ จับเงินแสนโกยเงินล้าน 5 วันเกิดต่อไปนี้ เป็น 5 วันเกิดที่จะได้ดอนจมเงินล้านอย่างแท้จริงค่ะ ถ้าหากท่านใดอยากให้คำทำนายดีๆนี้เกิดขึ้นจริง กับตัวของท่านแล้ว จงรับคำทำนายนี้เอาไว้ โดยการฟังคลิปนี้ให้จบ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะ หากเข้ามาแล้วกดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นการเปิดโชคเปิดลาภ เปิดดวงมหาเฮง ดวงมหาโภคทรัพย์ วันเกิดที่ 1 ได้แก่คนที่เกิดในวันจันทร์ค่ะ โชคชะตาฟ้าเปิดทาง ชีวิตจะร่ำรวยหนีไม่พ้นคนที่เกิดในวันจันทร์ เพราะดวงชะตาของคนที่เกิดในวันจันทร์ หลังจากวันเข้าพรรษา 2568 นี้ ดวงชะตาจะมีการพลิกผันครั้งยิ่งใหญ่ จากร้ายจะกลายเป็นดี จากที่ไม่มีก็จะกลายเป็นเศรษฐี หน้าใหม่ของวงตระกูล เพราะบุพกรรมดีที่ท่านได้สร้างมา เทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะหนุนดวงชะตาชีวิตของท่านให้พบเจอแต่ความโชคดี จากชีวิตที่เคยติดติดขัดขัด ก็จะพบแต่ความราบรื่น จากที่ไม่มีโชค ก็จะมีโชค การเงินจะคล่องตัว การค้าขายไม่ว่าจะหยิบจับสิ่งใดจะเป็นเงินเป็นทองเงินจะไหลนองทองจะไหลมา จนทำให้ชีวิตลืมตาอ้าปากได้ค่ะ หลวงปู่ศิลาท่านยังได้กล่าวไว้อีกนะคะว่า ดวงชะตาของคนที่เกิดในวันจันทร์ ยังเป็นคนที่มีดวงชะตาและวาสนาดี ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ ตกอับได้ไม่นาน คนที่เกิดในวันจันทร์ ยังเป็นคนที่มีดวงแห่งโชคลาภ ทั้งมีโอกาสเสี่ยงโชคสูง ที่จะถูกหวยรวยเบอร์ และถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ค่ะ ถึงแม้ว่าตัวของท่านจะปิดตาจับหลับตาซื้อ รางวัลที่ 1 ก็จะเข้าหาอยู่ดี ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะ ให้ท่านเตรียมจิตเตรียมใจเอาไว้ให้ดี เพราะความร่ำรวยกำลังจะมาเคาะประตูหน้าบ้านของท่านแล้ว ถึงคราวแล้วค่ะ ที่ชีวิตของท่านจะบอกลาความจนเสียที แต่จงให้ระวังในเรื่องของการใช้จ่าย อย่าใช้จ่ายเกินตัวนะคะ เพราะจะทำให้ชีวิตจากร่ำรวยกลายเป็นยาจกได้ เพราะชีวิตของคนเรานั้นมีขึ้นมีลง ยามขึ้นอย่าหลง ยามลงอย่าท้อ หลังจากวันเข้าพรรษานี้ หมอปลายได้เตือนให้ระวังในเรื่องของการเดินทางค่ะ ถ้าไม่จำเป็นให้งดการเดินทางนั้นไว้ซะนะคะ วันที่2ได้แก่คนที่เกิดในวันอาทิตย์ค่ะ คนที่เกิดในวันอาทิตย์ เป็นคนที่มีดวงชะตาและวาสนา ดีกว่าคนที่เกิดในวันอื่นๆเลยก็ว่าได้ เพราะเป็นคนที่มีดวงมหาโภคทรัพย์ ดวงเงินล้านหล่นทับ เกิดมาเพื่อที่จะร่ำรวย ทำให้คนที่เกิดในวันอาทิตย์ มักจะได้รับข่าวดี ในเรื่องของเงินเงินทองทองอยู่ตลอดเวลา หากคนที่เกิดในวันอาทิตย์กำลังฟังคลิปนี้อยู่นะคะ บอกได้เลยค่ะว่า ท่านคือผู้โชคดีสุดๆ เพราะหลังจากวันเข้าพรรษา ชีวิตของท่านถึงคราวแล้วที่จะหลุดพ้นจากความทุกข์ยากลำบากทั้งหลายทั้งปวง รวมถึงอุปสรรคและปัญหา ท่านก็จะผ่านพ้นมันไปได้ ดวงชะตาจะรุ่งพุ่งแรง ไม่ว่าจะทำธุรกิจสิ่งใด ก็จะราบรื่นและประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะหยิบจับสิ่งใด ก็จะเป็นเงินเป็นทอง รวมถึงการเจ็บไข้ได้ป่วย ก็จะละลายหายสิ้นไป เพราะคนที่เกิดในวันอาทิตย์ เป็นคนที่ชอบทำบุญ ชอบช่วยเหลือคนอื่น ทำให้ผลบุญเหล่านั้น คอยปกปักรักษาคุ้มครอง ให้แคล้วคลาดปลอดภัย และดวงชะตาของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ในปีนี้ ยังมีโอกาสสูง ที่จะมีโชคลาภเข้าหา เงินล้านหล่นทับแบบไม่ทันได้ตั้งตัวค่ะ วันที่3คือคนที่เกิดในวันอังคารสำหรับคนที่เกิดในวันอังคาร หลังจากวันเข้าพรรษา ดวงชะตาของท่านมีแววที่จะสดใส ในเรื่องของการเงินและความมั่งคั่ง อย่างเห็นได้ชัดเจนค่ะ การเงินจะไหลมาอย่างต่อเนื่อง ทำให้ชีวิตราบรื่น จะมีรายได้หลั่งไหลจากหลายทิศหลายทาง ทั้งจากการทำงาน หรือโชคลาภที่เข้ามาหาหลายทิศหลายทาง โดยไม่คาดคิดนะคะ โชคดีจะคอยหนุนนำท่าน จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกป้องท่าน ชีวิตจะเต็มไปด้วยความสุขและมั่นคง ทุกอย่างจะเป็นไปตามที่ท่านตั้งใจไว้ ความลำบากในอดีตจะหายไป ท่านจะได้รับการคุ้มครองและเติมเต็มจากโชคลาภที่ไม่หยุดหย่อน จะยึดมั่นในหลักธรรมและความซื่อสัตย์ยังจะช่วยเสริมบารมีและทำให้ท่านนั้นเจริญเติบโตไปสู่ความสำเร็จอย่างมั่นคงแต่สิ่งที่จะต้องระมัดระวังในช่วงหลังจากวันเข้าพรรษานี้นะคะก็คืออุบัติเหตุทางด้านรถยนต์ถ้าไม่จำเป็นให้งดการเดินทางไกลและให้เข้าวัดทำบุญส่งน้ำพระ9วัดเพื่อเสริมดวงชะตาต่อชีวิตให้หลุดพ้นจากเคราะห์ร้ายและเพื่อเป็นการเสริมโชคลาภบารมีแล้วชีวิตของท่านจะดึงดูดแต่สิ่งดีๆสิ่งที่เป็นมงคลเข้ามาหาค่ะ วันที่ 4ได้แก่คนที่เกิดในวันเสาร์ดวงชะตาและวาสนาของคนที่เกิดในวันเสาร์เชื่อกันว่าเป็นคนที่มีดวงชะตาเด่นมาตั้งแต่เกิด เกิดมาเพื่อความร่ำรวยทำให้คนที่มีดวงแห่งดวงรวยดวงมหาโภคทรัพย์ติดตัวมาตั้งแต่เกิดทำให้เป็นคนที่มักจะมีแต่โชคแต่ลาภเข้าหาหากเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ก็จะมีโอกาสสูงมากที่จะถูกรางวัลที่หนึ่ง หลังจากวันเข้าพรรษา 2568 เตรียมตัวนับเงินแสนโกยเงินล้านกันได้เลยค่ะ หากท่านใดที่เกิดในวันเสาร์กำลังฟังคลิปนี้อยู่บอกได้เลยค่ะว่าท่านโชคดีสุดๆเพราะหลังจากวันเข้าพรรษาเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญเก่าที่ท่านได้สร้างมาจะหนุนดวงชะตาให้พบกับความร่ำรวย ดวงทางด้านการงานดวงทางด้านการเงินจะพุ่งขึ้นอย่างหนักการทำมาค้าขายจะดีขึ้นอย่างทันตาเห็นค่ะหลังจากที่ฟังคลิปนี้จบแล้วชีวิตของท่านจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะจะมีโชคก้อนใหญ่ก้อนโตเข้ามาเยือนท่านเป็นโชคลาภที่มาจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเพราะช่วงเดือนเข้าพรรษาดวงของท่านนั้นจะถูกหวยรวยทรัพย์รวยบุพโชคบุพกรรมดีและบุญกุศล ที่ท่านได้สะสมมากำลังทำงานค่ะดังนั้นหากคนที่เกิดในวันเสาร์ชีวิตยังติดติดขัดขัดทำอะไรก็ไม่ราบรื่นเหมือนจะมีอะไรมาฉุดดึงไว้ไม่ให้มีโชคมีลาภให้ท่านนั้นหมั่นเข้าวัดทำบุญเพื่อเป็นการเสริมดวงต่อชะตาชีวิตแล้วชีวิตของท่านจะพบแต่ความร่ำรวยคนที่เกิดในวันเสาร์นี้ควรที่จะบูชาพระศิวลีมาเสริมดวงนะคะเพื่อดึงดูดเงินดึงดูดทองสิ่งที่เป็นมงคลเข้าหา แล้วท่านจะหลุดพ้นจากวิบากกรรมทางด้านการเงินชีวิตจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองค่ะ วันเกิดที่ 5 ได้แก่คนที่เกิดในวันศุกร์ คนที่เกิดในวันศุกร์เป็นคนที่มีดวงชะตาและวาสนาดี เกิดมาเพื่อที่จะร่ำรวย เป็นเศรษฐี เพราะเป็นคนที่มีดวงแห่งดวงรวย ดวงมหาโภคทรัพย์ ติดตัวมาตั้งแต่เกิด ทำให้มีเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คอยปกปักรักษา คุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัย จากอันตรายทั้งหลายทั้งปวง และยังคอยหนุนนำชีวิต ให้พบเจอแต่ความร่ำรวย ถึงแม้ว่าคนที่เกิดในวันศุกร์นั้น จะมีครอบครัวที่ยากจน หรือในช่วงเริ่มต้นของชีวิต จะพบแต่ความลำบากตรากตรำ แต่พอก้าวเข้าสู่วัยกลางคน ดวงชะตาชีวิตจะพลิกผัน จากร้ายกลายเป็นดี จากที่ไม่มีก็จะกลายเป็นเศรษฐี ร่ำรวยทรัพย์สินและเงินทอง เพราะบุพกรรมดีที่ท่านได้สร้างไว้ ตั้งแต่ชาติปางก่อน ส่งผลทำให้ชาตินี้ ชีวิตมีแต่ความร่ำรวย มั่งคั่ง เพราะเทวดาจะให้โชค ให้ลาภลอยครั้งยิ่งใหญ่ค่ะ จะเข้ามาเยือนเป็นโชคลาภที่มาจากการซื้อหวย ซื้อลอตเตอรี่ ถึงแม้ว่าตัวของท่านนั้นจะปิดตาจับหลับตาซื้อ รางวัลที่หนึ่งก็จะเป็นของท่านอยู่ดี เงินล้านจะหล่นทับแบบไม่ทันได้ตั้งตัว ให้ตัวของท่านนั้นตั้งจิตอธิษฐาน แล้วพิมพ์คำว่าสาธุ แล้วสิ่งที่ท่านปรารถนาจะสมหวังดั่งใจปรารถนาทุกประการ ทำบุญในช่วงเข้าพรรษาเป็นแนวทางหนึ่งที่จะช่วยเสริมดวงชะตา ทำให้ชีวิตราบรื่นเจริญรุ่งเรือง และมีความสุขค่ะ ไม่ว่าคุณจะเชื่อในเรื่องของกรรมหรือไม่ การทำความดีส่งต่อจิตใจและสังคมเสมอค่ะ มินยู channel กราบขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง ฝากทุกท่านกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นั้นขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ